เขาบอกว่าเขาเคยดูรีวิว Volvo V40 D4 ของพี่จิมนะครับ
D4
ซึ่งถ้าเขาจะซื้อรุ่นนี้มาใช้งานระยะยาวเนี่ย
ซื้อ
ดีไหม มีปัญหาอะไรไหม
อะไหล่ความแพงของอะไหล่ของวันโวมันแพงนะคือ
แพง แพงเพราะว่าพี่ผมเคยใช้อยู่เขาก็บ่น
ครับครับ
แต่ถามว่ารถขับดีไหมดี
ดี
ดี ดีงาม
แล้วก็แต่ว่าแค่ว่าตอนที่คุณก้าวเข้าออกจากรถเนี่ยยังไงหูคุณก็โขก ต่อให้คุณปรับเบาะเตี้ยยังไง
อ่า
EV40 รุ่น D4 เนี่ย
ยังไงก็โดน
ยังไงก็โดน นี่หมายถึง V40 รุ่นสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ดีเซล
โอเค
อ่า
แต่เอาตรงนะ รถมันคือ character จะคล้ายๆ Ford Focus แต่ขับดีกว่าเยอะ
อ่าใช่
หมายถึง Ford Focus ตัวสุดท้ายนะ
อืม อืม
character จะคล้าย Focus ตัวสุดท้ายแต่ขับดีขึ้นอีก step หนึ่ง
อืม
รถมันน่าใช้
แล้วเราไปเห็น character ของมันจริงๆตอนที่เราอยู่บนลานน้ำแข็งอะเรารู้เลยว่ารถแม่งดี
แต่ตอนซ่อมนี่หนักจริง
อืม
โอ้ตอนซ่อมนี่
หนักจริง
แต่อย่างน้อยราคาอะไหล่ของ Volvo คือ คุณเปลี่ยนครั้งหนึ่งคุณใช้มันได้ตลอดไป
เขาเรียกว่าเจ็บแต่จบนะฮะ
เพราะว่าหลังจากนั้นถ้าอะไหล่ชิ้นนั้นมันเสียอีกรอบหนึ่งและถ้าคุณยังมีชื่อเป็นเจ้าของรถคนนั้นอยู่ คุณเปลี่ยนได้เลย
แต่ต้องไม่ใช่อะไหล่เคลื่อนไหวนะ
ถูกต้อง
เออ
นะครับ
ถ้าเป็นอะไรเคลื่อนไหวก็ต้องจ่ายอยู่ดี
เออ